อ้าว สวัสดีครับ จาก ECO Worm นะครับ วันนี้จะมาให้ดูตัวเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เครื่องร่อนมูลไส้เดือน อ่า ที่เราทำนะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นเวอร์ชันหกนะครับ แตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วยังไง เดี๋ยวผมอธิบาย อันนี้ อันนี้คือพับเก็บธรรมดานะครับ พับเก็บปกติ พับเก็บได้นะครับ ความหนาจะอยู่แค่นี้นะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมยกไปวางก่อน นี่นะครับ นั่งเลย ยก เดี๋ยวขอผมขออนุญาตกางแป๊บหนึ่ง อ่ะ กางเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ครับตัวเวอร์ชันหก ข้อแตกต่างจากตัวของเวอร์ชันที่แล้วก็คือตัว เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ จะไม่ใช่เป็นแป้นพลาสติกแล้วนะครับ ไม่ใช่ใช้เป็นแผ่นแป้น พี วี ซี แล้ว จะใช้เป็นแขนนะครับ แขนอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นตัว ลูกปืนข้อหมาก ไอ้ลูกปืน ไอ้ ลูกหมากนะครับ แทนนะครับ แข็งแรง ยึดแข็งแรงกว่าเดิม มากเลยนะครับ ไม่หลุดไม่ขยับ อือฮึ วงจรไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ วงจรไฟฟ้าเหมือนเดิม ใช้งานง่าย วัสดุหาง่าย อะไหล่หาง่าย ทุกชิ้น นะครับ ส่วนตัวนี้อ่า จะมีปัญหาอยู่ว่า ลูกค้าบางท่านใช้กระบะที่มันเล็กกว่าเฟรม แล้วเวลาเขย่าเนี่ย มันจะ มีเสียงดัง เพื่อ เพราะว่าไอ้ตัวกระบะเนี่ย เป็นพลาสติก มันจะตีกับไอ้นี่ อ่า มันจะตีกับตัวเฟรมนะครับ มันจะมีเสียงดัง วิธีแก้ง่ายๆครับ ท่านใดที่ซื้อไปแล้วแล้วมีปัญหา แบบนี้ อ่า เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยกระบะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความยาวอาจจะไม่เหมือนกัน ก็ใช้แค่ฟองน้ำครับ ทากาวร้อนจบ จบเลยนะครับ ก็กระบะใส่ได้ปกตินะครับ แค่นี้เองนะครับ ดึงออกจะเทตัวไส้เดือนออกก็เทไปนะครับ เราใส่ก็ใส่ ตามปกติ ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเทสให้ดูนะครับ การทำงาน จะเป็นยังไง อะแดปเตอร์เหมือนเดิมครับ อะแดปเตอร์มาเสียบ เปิด อ่า ปรับความเร็วเหมือนปกติทุกอย่างนะครับ อืมครับ อ่า เห็นไหมครับ ความเร็วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ความเร็วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะร่อน มูลไส้เดือนออกนะครับ ไม่ต้องเร็วมาก เกินไปนะครับ ตัวไส้เดือนเขาจะเจ็บ พอเข้าไปอยู่ใน bedding ใหม่เดี๋ยวสัก สองสาม วันเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาตายนะฮะ นี่ครับ นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ